สวัสดีฟ้าสาย ตอนนี้ลุงหมออยู่ที่วัดพระธรรมกายนะ ก็วันนี้เอง ลุงหมอ มาร่วมบุญหล่อพระบรมพุทธเจ้านะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็เป็นการหล่อพระพุทธเจ้า ทางเพื่อนำไปประดิษฐานทางทิศใต้ของเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์นะ ครั้งนี้ก็เป็นบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ ที่ลุงหมอได้มาร่วมบุญหล่อพระ ลุงหมอออกมาตั้งแต่ 1 ทุ่ม ป้าปอนฟอกไตเมื่อวาน แล้วก็แถวพระราม 2 สมุทรสาคร เขาก่อสร้างทางด่วนกัน เรียกว่าถนนหนทางสับสนไปหมดทางขาเข้า กว่าจะมาถึงวัดก็ประมาณตี 2 ก็มานอนในวัดเลยนะ นอนแล้วก็ตื่นตอน 7 โมง โอเค ลุงหมอมารายงาน